ปนปืนชาวบ้านแล้วล่ะ
เฮ้ยใครมีตังค์ดรอป
หืม
ไหนไหน
ไออยากอยากได้ไอ้นั่นเอเคอะยก
เอเคคืออันไหนวะ
ไอ้ใครอะ
เดียวไอ้
เอาไปเลยนี่กูทิ้งแล้ว
อ้าวโอ้โหแล้วรวยกันจัดไอสัตว์ขอคนเดียวเฮ้ยตายตายด้วยเฮียฟันกันยับเลย
อ๋อ
เอาตายเหรอ
เอาแล้วเอเคกูดอกมาทำไมเนี่ย
นั่นดิ
อ่ะอะไร
ระหว่างไอ้นี่กับเอเคไหนดีกว่าเนี่ย
ขอแล้วกัน อุ้ยเอเอเน้นแรง
สไน สไนหลังกล้องสไนหลังกล้องสไนหลังกล้อง
เอ ไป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 
เฮ้ยไฟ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 ไปหลังกล้องไฟไปหลังกล้อง
อุ้ยไม่ตาย
ต่อต่อ เอาไปเลยไอ้ชี้อ่ะกูให้
นั่นนี่กูดูไปเชม
สวย
ทีม
อยู่หลังเอ้ยเอาโหที่อยู่ขวา หลังเข้าหลังเข้า
โอ้โหได้ตัวเดียวไอ้เฮีย
ซ้ายซ้ายซ้าย
เนี่ย
เฮ้ย เอ้ยอะเดอะเด
เฮ้ย
เขาหัวด้วยเขาหัวด้วย
ยิงกู
ยัง
เย็ด
เอ้ย
เฮ้ย
วิ่งวิ่งไปเกิดวิ่งไปเกิดมันวิ่งไปเกิดตัว
ไปเป้า
โอ้ยสไนด์ไงเพื่อนกู ประสบการณ์ที่เล่นวาโลมากว่าสองร้อยชั่วโมง